อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะแพ็คช่วงนี้ไม่ค่อยมีแพ็คที่น่าสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็มีแพ็ค เจ ดับเบิลยู แพ็คการ์ดทองแพ็คเจ้าคาโน่แพ็คเจ้าโกดนะ โอเคเดี๋ยวเราตีแพ็คเจ้าคาโน่นี้ละกัน ไม่น่าจะยากนะครับเพราะว่าเป็นแพ็คที่เข้ามาเป็นประจำเนาะ ผ่านมาตลอดเคสี่รอบไปเลย ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะเดี๋ยวพี่ใช้เจ้าก๊อกโก้ตัวเดียวเลยแล้วก็ตัวเด็กๆลงประกบสองตัวเนาะ ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเจอกับกินเนื้ออยู่แล้วชนะทางไป รอบแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงตีก่อนเลยไปหนึ่งแต้มไปนอนซะ เรียบร้อย ตัวที่สอง เจ้าสุพรรณโน มีสองแต้มอย่าให้เสียเวลาตีมาสัก สองเยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่เลยหนึ่งแต้มชาร์จ ไปหนึ่งแต้มไปนอนซะ ตัวสุดท้าย เจ้าสไปโนแรปเตอร์นะครับ มีสอง แล้วก็ตีมาสองแต้มหมดแล้วโอเคก๊อกโก้ตัวเดียวสบายๆเลย จัดไปครับสี่แต้ม ไป นอนซะสไปโนแรปเตอร์เรียบร้อยครับรอบแรกชิลมากก๊อกโก้ตัวเดียวก็เอาอยู่ ก็จะรับ ดี เอ็น เอ ม่วงสี่สิบห้าครับไปต่อกันรอบที่สอง ใช้ก๊อกโก้เหมือนเดิมเนาะ โอเคแล้วก็เด็กๆลงประกบไปอีกสองตัว โอเคมา เราก็ตีก่อนได้เลยนะครับเจ้าออสตาฟิกาซอรัสไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง มีสองแต้ม ตีไหม ตีมาหนึ่งเยี่ยม โอเคเราก็เฮ้ยใครทำอะไรเนี่ยเข้าแค่ผิวๆนะ ไป หนึ่งแต้มไปนอนซะ ตัวสุดท้ายแล้วเจ้าอลังกา มีสอง ตีมาสองนะครับ ไม่มีปัญหาก๊อกโก้จัดเลยครับสามแต้มไป สามแต้มไปนอนซะเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สองผ่านมาครึ่งทางแล้ว รับ ดี เอ็น เอ ม่วง สี่สิบห้า ครับ ไปต่อกันรอบที่สาม ก็ยังชิลอยู่ ก๊อกโก้เหมือนเดิม แล้วก็ เอาแถวนี้แหละ โอเค มารอบที่สาม เช่นเดิมเราก็ใส่ก่อนได้เลย ไม่เสียเวลาไป หนึ่งแต้ม ไปนอนซะ ตัวที่สอง อันนี้มันเจ้า Irritator Gen สองนะเนี่ย มีสองแต้ม ตีมาสองนะครับ ดีมากเลยไม่เสียเวลาอย่างเงี้ย ถ้ามันจะเสียเวลาก็คือเขาไปป้องกันนะ ไปหนึ่งแต้ม นอนซะ ตัวสุดท้าย มีสองแต้มแล้วจะตีไหม ตีมาหนึ่งนะ โอเค ก็โก้งงอ่ะ เฮ้ย ใครมาสะกิดอะไรนิดๆ ไป จัดเลยสี่แต้ม ลองสวนกลับไปสิ เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ รอบที่สาม ชิลมากแพ็คนี้ ดี เอ็น เอ ม่วง สี่สิบห้า ครับ มีตัวจะหนีนะ เดี๋ยวไปตีกันอีกรอบก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นเจ้าคาโน่ตัวเดียว เอาดิปโปลงไปสองตัว ไปแท้งก่อนละกัน แล้วก็ก๊อกโก้คอยปิดท้ายเนาะ โอเคมา ดิปโปเราต้อง ป้องกันก่อนนะ โอเค ของเขาสองแต้ม ตีไหม ไม่ตีนะครับ เราก็ขอชาร์จเลย เขาป้องกันสอง ยังคงมีสองอยู่ แล้ว อ่ะ ตีมาแค่หนึ่ง โอเค เราก็ขอ ชาร์จสี่โจมตีหนึ่ง ไป ไม่เข้านะครับ โอเค จริงๆใช้สองตัวก็ได้นะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย มีสาม แล้ว ตีมาหมดสามครับ เราก็นอนไป ใช้เจ้าดิปโป ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้าก๊อกโก้ลงมาดีกว่า ก๊อกโก้ลงมาปิดเกม ท่าไม้ตายเลย รอบสุดท้ายได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย ไป เจ็ดแต้ม คำราม แล้วก็ไปควรควรควรเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ ทั้งสี่รอบของการตีแพ็คเจ้า carnotaurus นะครับ โอเค เปิดซองกันเลย ดินเอ็มม่วงเงินเขียวอาหารแล้วก็คาโน่นะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ แถมปลดล็อกด้วย โอเค เป็นตัวแรกๆนะครับที่ได้มาง่ายๆเนาะ มีตัวจะหนี เจ้าสุพันโน โอเค หกรอบ ปึ๊บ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 โอเค perfect ครับรอบแรก รอบที่สอง ปึ๊บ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 โอเครอบที่สองก็ยัง perfect อยู่นะครับ รอบที่สามกดลาก ปล่อยโอเค กดลากโอ้โหพลาดปล่อยเร็วไปหน่อย รอบที่สี่ ปึ๊บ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 โอเคครับ รอบที่ห้า ปึ๊บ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 โอเคยัง perfect อยู่อยู่ในโซนสีเขียวแล้วนะรอบสุดท้าย ฟึบ ฟึบอุ๊ยพลาดฟึบฟึบ ฟึบโอเคครับยังอยู่ในโซนสีเขียวก็จะได้รับ ดี เอ็น เอ แดง เป็นรางวัลปลอบใจ โอเค รับภารกิจรายวัน ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คง่ายๆของวันนี้นะเป็นแพ็คเจ้าคาโน่นะครับก็สบายๆเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแพ็คตื่นเต้นอะไรให้ตีเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวรอลีกมาแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ